ไลท์ฟาร์มสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านป้ายไฟวิ่งป้ายไฟ LED นะคะ ร้านเรานะคะจำหน่ายตัวป้ายไฟวิ่งมาเนิ่นนานมากกว่า สิบ ปีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น พี สิบ สามารถติดตั้งภายนอกได้เลยนะคะ ทนแดดทนฝนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบ Full Color สามารถเลือกเฉดสีได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีขาว สามารถทำได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเลือกหลาย ๆ สีแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลือก background ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวป้ายตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ตัวป้ายของเขานะคะ เวลาเสียบปลั๊กปุ๊บเราก็จะกระจาย WiFi ออกมานะคะ แล้วก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าสถานที่ที่เราจะไปติดจะมี WiFi ไม่มี WiFi ไม่เกี่ยวนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะมีไซส์สำเร็จแล้วก็ไซส์ประกอบนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะไซส์สั่งพิเศษนะคะ ก็สามารถระบุเข้ามาได้เลยนะคะ ความยาวเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ก็วัดหน้างานเข้ามาได้เลยว่า หน้างานยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะคะ สามารถระบุเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะต้องดูโดดเด่นกว่าร้านข้างๆอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ร้านชาบูร้านหมูกระทะนะคะ ร้านแว่นนะคะ หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทโรงแรมก็สามารถติดได้เลย เพราะว่าตัวนี้สามารถเปลี่ยนข้อความได้ตลอดเลยนะคะ วันหนึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้หลายๆข้อความ หรือว่าเราจะให้วิ่งข้อความทีเดียวแบบปึ้งทีเดียวก็สามารถทำได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะร้านเรานะคะ มีคติประจำใจอย่างหนึ่งนะคะ มาตรฐานและความจริงใจนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจป้ายไฟวิ่งสวยๆไปติดหน้าร้านนะคะ ทักมาทาง inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add มาทางไลน์แอดข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไฟสว่างติดทนยาวนาน